ขมันลอยมาหน้า ต่อหน้าเลยนะ
ครับ
หกตัว
ตัว
ครับ แต่ว่าจำได้จำได้สามตัว
คนทุกท่านวันนี้ตามไปหาลุงปริมนะครับ เห็นว่าฟัน
ปริมจ้ะ
ฝันได้เลขหกตัวนะครับว่าฝันยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามคุณลุงกันนะครับ ฝันไม่ใช่ธรรมดานะฝันได้เลขหกตัว จุงกะสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มา
ครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ
เห็นว่าฟันยังไงคุณลุง
ฝันว่าเห็นเลขข้างหลัง
อืม
หกแปดหกแปดห้า
หกเป็นห้า
ครับ
ฝันนอนที่ไหนฝันเนี่ย
นอนที่บ้านน่ะแหละ
นอนที่บ้านนะ
ครับ นอนที่โน่นน่ะ บ้านพักนะ
อ๋อก่อนฝันนี้ เห็นว่ากวาดที่แถว
กวาดแถวไอ้ต้นโพเนี่ย
ต้นโพ อืมต้นโพเงินล้าน
ใช่
อืม
แต่คนไม่เคยฝันนะ
ไม่เคยฝัน
ครับ
เพิ่งเพิ่งจะฝันมาครับ
มา เพิ่งจะฝันเมื่อวานก่อนนี่แหละ
วันก่อน
ครับ
ไปกวาดทำความสะอาดต้นโพเงินล้าน
ใช่
แล้วไปเข้าฝัน เข้าฝันนี่มีเลขมันลอยมาหรือใครเขียนให้
เลขมันลอยมาลอยมาต่อหน้าเลยนะ
ครับ
แต่ว่ามันหกตัว แต่ว่าจำได้สามตัว
สามตัวนี้จำได้ท้ายหรือ
จำท้าย
ท้ายได้
สามตัวนี่ก็คือหกหกแปดห้า
หกแปดห้า
ครับ
หกแปดห้าลุงฝันได้เลขหกตัวไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
แต่มันจำไม่ได้ข้างหน้าจำได้ข้างหลัง
อืม มีเสียงบอกไหมไม่มี
ไม่มีนะเห็นแต่ตัวเลขมันลอย
อืม
มาบอกอาจารย์แต้มว่า ลุงฝันเห็นหวยมัน
อ๋อ ดีแน่ได้อาจารย์แซมบอกว่าลุงฝันเห็นหวยนะครับ ลองมา
ครับ
ดูเผื่อชอบลงลงเขียนอยู่ในได้ไม่มีกระดาษเนาะลงเขียนในดินให้หน่อยนะ เลขยังไงนะ อืมหก
หก
หก
แปด
แปด
ห้า
ห้าหกแปดห้าเนาะ
ครับ
อืม ไม่เคยฝันเห็นเลขไหมเคยไหมแต่
ไม่กำลังมาทำความสะอาดนั่นแหละ ก็เลยฝันเห็น
อืม
แต่ก่อนก็เคยถูกอยู่ เลขท้ายสองตัวไอ้ศูนย์หนึ่งนานแล้ว อยู่จังหวัดตากนั่น
อืม
หลายปีแล้วแหละ นี่แหละเพิ่งมาฝัน
เพิ่งมาฝัน
อันที่ว่าหกไปห้านี่แค่สามตัวท้ายแล้วสามตัวหน้า
ทำตัวหน้าจำไม่ได้
จำไม่ได้ ได้แต่สามตัวท้ายเนาะ
ครับ ครับ
หกแปดห้า
ใช่
ลอยมาเสียงแรงเลย
ลอยมาเห็นตัวหน้าเลย
อืมเห็นแบบบึ๊บๆมาเลย
ครับ เห็นหกตัววิ่ง
เลข อืม
แต่จำได้แต่ท้ายมัน
หกแปดห้า
ครับ
จำได้แต่เลขท้าย
แต่ข้างหน้า ข้างหน้าจำไม่ได้
ครับ
แต่ได้หกตัวก็สงสัยจะซื้อลอตเตอรี่ยากเหมือนกันเนาะ
มาแต่สามตัวผมซื้อไม่ได้อยู่นี่
หกเป็นห้าเลขอาจารย์เซียมท่านก็ชอบหกเหมือนกันเนาะเนาะท่าน
ครับ ใครมาขายผมก็ดูอยู่นะเมื่อเช้าก็ดูไม่มี
หกเป็นห้านะ
ครับ
ไม่มีเลย
แต่เมื่อวานก่อนมีอยู่แปดห้าแต่ผมไม่เอาสองแปดห้า
จะเอาให้ได้จะเอา
จะเอาจะเอาหก
สามตัวหกหกแปดห้าเลยจ้ะ
ครับจะเอาหกแปดห้า
แปดหกไม่เอาบ่จะเอาหกแปดห้าอย่างเดียวเลย
ใช่
ตามความฝันเลยเนาะ
ครับ
อืม
ก็ไม่เคยฝันนะ
ครับคุณลุงมาที่บ้านอาจารย์เซียมทุกวันไหมครับ
ก็ทุกวันนะครับ
มาช่วย
ไม่ช่วยดูแลน้องสาวแล้วก็หลาน
ครับ
ครับ อาจารย์แซมก็เป็นหลาน
ว้ายว้าย
อืม ครับ
อาจารย์แซมเป็นหลานแต่แม่อาจารย์แซมเป็นน้อง
อ๋อเป็นร้าน
น้องสาว
อ๋อครับ
อ๋ออาจารย์แซมเป็นหลานคุณลุง
ครับ
ครับ
แล้วก็แม่อาจารย์แซมเป็นน้องเนาะจ้ะ
จ้ะ
ใช่
อ๋อแล้วคุณลุงก็ไปกวาดทำความสะอาดต้นโพ
อืม
ครับ
ทีนี้คุณลุงก็ฝันเนาะจ้ะ
ก็ก็ฝัน
ฝัน ฝันเห็นเลข ค่ะ
เห็นเลขหกตัว
ค่ะ ค่ะ เห็นหกตัว แต่คุณลุง
จำได้ที่หกแปดห้า
ค่ะ
ด้านหลัง
ค่ะ คุณลุงจำได้แค่สามตัวเนาะจ้ะ
ครับ
หกแปดห้าสามตัว
แปดห้า
แล้วต้นโพนี่คุณลุงเคยเห็นตั้งแต่เล็กเลยมั้งตั้ง
โอ้ยตั้งแต่เล็กนู่นแล้ว เพราะว่าผมก็อยู่นั่นเนาะ
อยู่นั่นตลอด
ครับ แต่ก่อนก็เกิดไอ้ต้นไทรนะ
อืม
ต้นไทรมันเกิดมาก็พันออกต้นโพเกิดมาใหม่ จนจนเท่าทุกวันนี้จนใหญ่อะ
ทำ เห็นว่าทำร้ายก็ไม่ไม่ไม่ตายด้วย
ไม่ตาย
มีทั้งต้นโพต้นไทรออกมาด้วยกันเหรอครับ
อืม
ครับ แต่ว่าต้นต้นมะม่วงมันออกก่อนไง
อืม
มะม่วงกล้วยอ่ะ ที่ว่า
ครับ
ต้นโพอ้อมไว้น่ะ
มะม่วงป่าเนาะ
มะม่วง
ลืมนะหกแปดห้าอันนี้คือพอแล้ว
กล้วย เขาเรียกว่าสวายเจ๊กอะ
สบายจีเนาะภาษาเขมรเนาะ
ครับ สักเมร
ภาษาไทยเรียกว่าต้น
ต้นมะม่วงกล้วย
มะม่วงมะม่วงกล้วย
มะม่วงกล้วย
ครับ
อืมนะครับนี่คุณลุงฝันไม่เคยฝันครั้งแรกนะที่ฝันนะครับ อาจจะให้โชคลาภก็ได้เนาะ
ครับ ใช่
อืมโอ้นี่ก็ โอ้ละออจะนับ
อืม
ภาษาเขมรกับทันละออจะนับอ่ะ
เราเราจะนับแต่รัวติงบาน
หกแปดห้าราซื้อไม่ได้นะหกแปดห้าได้ FC ทุกคนท่าน
จ้ะหกแปดห้าเลขดังเนาะจ้ะเลข
รีบหารีบจับรีบจองไว้เลยนะครับ ไปเจอที่ไหนให้เอาไว้เลยครับด่วนครับ
คุณลุงปรินเนาะ
ครับผม
อ่าชื่อชื่อแบบง่ายๆนะคุณลุงนะครับ
ค่ะ
ฝัน ก็ถือว่าฝันแม่นนะฝันเห็นเลขนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ปกติบางคนฝันมีแต่ฝันไปเที่ยวบ้างไปโน่นไปนี่เนาะ
อ่ะนี่ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้มาฝันเห็นเลขลอยเลย
ค่ะ
หกแปดห้าครับ
เพราะว่าคุณลุงไปกวาดใบไม้ใบใบโพนะจ๊ะที่มันร่วง
หนึ่งมีนาหกเจ็ดนี้นะครับ
โอ้มีคนโทรมาบอกเลขแล้ววะเนี่ย ชอบไหมคุณลุงเลขนี่นี่ชอบไหม
ผมชอบมากเลย
ชอบมากเลย
ครับ
สมพ่อว่าเห็นก็แก้งหาแต่ลอตเตอรี่มองตลอดทั้งวันวันนี้
ไม่มีเลย
แต่หาแต่หาหาตรงนี้เนาะจ้ะ
หาไม่มีเลย
ครับ
ได้บ้างยังนะครับเนี่ย ได้สักใบยัง
ยัง
อืม
ยังไม่ได้สักใบเลย
อืม
ตามปกติผมไม่ค่อยซื้อนะ
ครับ แต่งวดนี้ว่าจะซื้อไหมครับเนี่ย
ว่าจะซื้อแหละมันหาไม่ได้
หาไม่ได้เลย
ครับ
หกแปดห้าอ๋อ เลข
หกแปดห้าเลขคุณลุงปริมเนาะจ้ะ
ลอยเลขลอยนะครับ เลขลอยสามหกตัว
หกตัว
จำ จำได้แค่
แค่สามตัว
จำได้แค่สามตัว
สามตัว
ครับ
อืม ครับ FC ทุกคนท่านลองเป็นให้เป็นแนวทางในความฝันเนาะ
ครับ
เป็นฝันเห็นเลขก็ลองดูเผื่อ ใครชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ
ผ่านครับ
ก็คือก็ฝันก็เล่าความฝันให้ฟังเนอะลุงเนาะ
ครับผม
แต่เราไม่ได้ฝันยังไงก็พูดอย่างนั้น
ต้นโพเงินล้านเนาะจ้ะต้นโพต้นโพศักดิ์สิทธิ์เนาะต้นโพศักดิ์สิทธิ์เงินล้านของอาจารย์แซมเนาะจ้ะ
แค่ไปทำความสะอาดท่านก็ให้เป็นเห็นเลขหกตัวเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับต้นโพเงินล้าน FC นะครับมันเนี่ยเพิ่นอาจจะให้เงินล้านก็ได้เนาะ
ค่ะ
จับลอตเตอรี่หกแปดห้า
หกแปดห้าเนาะ
เอาไว้เผื่อเป็นเลขรางวัลที่หนึ่งลุงจะทำยังไง
อ่า อ่าทำยังไงนี่ มันหาซื้อไม่ได้นี่
ช็อกไว้ลุง
อ่า
ได้ใช้เงินลุงถ้าถูกมานี่สิบสองล้านนี่ชกไหมนี่
ว่า
บายเนาะ
จะอยู่บ่
จะอยู่บ่
สักแงก
ครับ
มีเงินเยอะก็
ขนาดแค่ศูนย์เก้ามาก็แทบช็อกแล้วเนาะ
ครับ อืม
เกือบได้เข้าโรงพยาบาลเลยนั่งไปด้วยกันแต่วันที่ออกศูนย์เก้า
โอ้วันนั้นเออไปด้วยกันกับอาจารย์เมื่อวันที่ศูนย์เก้าอ๋อ
ๆ ใช่ครับ ใช่ ผม
อ๋อ
อ๋อ
นั่งข้างหลังอาจารย์น่ะแหละ
อ๋อ
แต่หลานสาวผมเป็นคนขับรถ
ไปกับอาจารย์
ครับ
อาจารย์ก็ดีใจเนาะ
ครับ
ดีใจก็เลยไปเขย่าหัวละไอ้น้องนั่นแหละ น้องสาว <laughs> เขย่าหัวดีใจนะ
ครับ
คนเรามันดีใจเนาะมันก็
ธรรมดาเนาะ
เออ
ดีใจ
เขย่าหัวคนขับแบบ
เขย่าหัวคนขับ
เอ้ยอย่างเงี้ยแบบ
น้องสาวว่าพี่หัวหนูนะเว้ย
เลขเข้าเนาะ
ถึงสี่แยกไอ้ตรงสี่แยกสี่แยกไอ้ไฟแดงบะไอ้สีขอนั่นแหละ <laughs> ก็ดูดูหวยไอ้ดูหวยออกด้วยนะวันนั้นน่ะ
ครับ
คุณลุงชอบมากไหมครับ เลขตัวนี้
ชอบ
ชอบมากหาซื้อเลย
ถ้าเห็นก็ซื้อมาให้หน่อยเด้อให้เงินหน่อย
หาซื้อไม่ได้ตอนนี้นะครับ FC ใครใครชอบก็จัดให้คุณลุงเด้อนะครับเอาเป็นแนวทางนะชอบก็จัดลุงมีแค่นี้เม็ดเดียวเลยนะ
ครับ
เลขไม่เยอะมีเม็ดเดียวมีมีแค่สามตัวสองตัวไม่มีด้วยสองตัวก็ลองไปตัดดู
ก็ตัดเอาเอาเนาะ
หกแปดห้าห้าแปดหกแล้วแล้วลองดูนะ เลขไม่เยอะมีตัวแค่นี้นะครับ FC นะครับ เป็นแนวทางเลยขอบคุณคุณลุงมากเลยจ้ะ
ครับสวัสดี
สาธุ
ขอบคุณครับ
ครับครับ